ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ Mommy Tee News มาแล้วขอบคุณที่ติดตามกันนะคะแน่นอนเราจะมีข่าวจริงเชื่อถือได้มาฝากทุกคนแน่นอนนะคะอยากเจอข่าวอยากได้ข่าวจริงนะคะติดตามช่อง Mommy Tee News ได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะมาบอกข่าวสำหรับลูกจ้างกลุ่มประกันสังคมกันบ้างในช่วงโควิดนี้นะคะใครถูกเลิกจ้างหรือถูกหยุดงานอย่าลืมไปขอรับเงิน 50% จากประกันสังคมด้วยนะคะเนื้อหาข่าวเป็นอย่างไรเรามาติดตามกันเลยค่ะ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลได้กำชับให้กระทรวงแรงงานดูแลประชาชนที่ทำงานกลางคืนภายใต้กรอบของกฎหมายเนื่องจากคนทำงานภาคกลางคืนเช่นผับบาร์สถานบันเทิงภัตตาคารร้านอาหารสถานบริการส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เนื่องจากทางราชการมีคำสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว นายสุชาติกล่าวต่อนะคะว่าในกรณีเหตุสุดวิสัยโควิด -19 นี้นะคะกระทรวงแรงงานได้ออกกฎกระทรวงจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อนะคะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม 63 เป็นต้นไป กฎกระทรวงดังกล่าวให้ความคุ้มครองกรณีผู้ประกันตนที่ไม่สามารถทำงานได้เนื่องจากต้องกักตัวเฝ้าระวังการระบาดของโรคหรือนายจ้างต้องหยุดประกอบกิจกรรมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนเนื่องจากทางราชการนะคะมีคำสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้ไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติและลูกจ้างไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้น โดยลูกจ้างนะคะจะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานในอัตรา 50% ของค่าจ้างรายวันรวมกันไม่เกิน 90 วันนะคะซึ่งมีผลบังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม 63 เป็นต้นไปและสำนักงานประกันสังคมได้เปิดให้นายจ้างและผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบนะคะยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนโดยสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่ www.sso.go.th นะคะ โดยขั้นตอนการขอรับเงินทดแทนมีดังนี้นะคะ 1. ลูกจ้างผู้ประกันตนมีหน้าที่กรอกแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนสบสสูงนะคะ 01/7 นะคะแล้วนำส่งให้นายจ้างนะคะไม่ใช่ไปยื่นเองนะคะนำส่งให้นายจ้างพร้อมแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากโดยขอเน้นย้ำเรื่องเบอร์โทรศัพท์และเลขบัญชีธนาคาร ดูให้ถูกต้องด้วยนะคะ จากนั้นนะคะนายจ้างจะรวบรวมแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนนะคะและจดบันทึกแจ้งข้อมูลการหยุดงานของลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตน ต่อมาค่ะนายจ้างจะบันทึกข้อมูลต่อไปนี้ในระบบ e-service นะคะบนเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมซึ่งก็จะมีหนังสือรับรองการหยุดงานข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ประกันตนนะคะ แล้วนายจ้างนะคะ ก็จะต้องส่งแบบคำขอรับประโยชน์ทดแทนที่ได้บันทึกไว้ในระบบ e-service ไปยังสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่นะคะหรืออาจจะส่งทางไปรษณีย์ตอบรับภายใน3วันทำการ จากนั้นนะคะระบบก็จะทำการประมวลผลนะคะโดยจะรวบรวมทุกรายการที่นายจ้างได้บันทึกข้อมูลแล้วส่งต่อข้อมูลไปอีกนะคะเมื่อทุกอย่างนะคะเขาตรวจสอบเรียบร้อยนะคะเงินจะโอนเข้าบัญชีลูกจ้างผู้ประกันตนภายใน5วันทำการแต่กรณีที่เลขบัญชีธนาคารไม่ถูกต้องนายจ้างผู้ประกันตนต้องโทรหรือไลน์แจ้งบัญชีจากนั้นจะย้อนกลับไปขั้นตอนในการพิจารณาต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากๆนั่นก็คือนะคะเราต้องเช็คว่า เลขบัญชีธนาคารและเลขโทรศัพท์เราถูกต้องครบถ้วนไหมไม่งั้นเขาโอนเงินไม่ได้นะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ